สวัสดีครับโอ้ ทีมงานดีดบ้านมาแล้ว โอ้เร็วจริงๆเลย นี่ รวดเร็วทันใจมากเลยครับ โอ้ ดีดเลยป่ะนี่ ฮะ ต้องขุดก่อนบ่ ต้องขุดเสาไหมนี่ นี่ครับ มาเร็วมากเลยทีมงานดีดบ้านเนี่ย โอ้ ทีมงานย้ายที่อยู่อาศัย พอยัง ฮะ ยกมาใส่นี่เนาะ หรือใส่อีกบ่ ใส่ดิน
โทษรถผมขึ้นได้หรอ
ฮะ
รถผมจะขึ้นไม่ได้นะ
เอารถขึ้นมาด้วยบ่ เอารถหกล้อขึ้นมาบ่ขึ้นมาทำไม
เอารถไป
ฮะ
เอารถอายุแล้ว
อ๋อ มันจะได้ไหมมันไม่ลื่นบ่ ดินคือจะเปียกแต่ว่า
โอ้ฟังไม่ได้ฟังไม่ได้ฟัง
บา
ดูเรื่อง
เออ เกะกะหน่อยครับทีนี้ กดเลย ยายจุเนาะ ตุ๊ตา ตุ๊ตรา เยอะตุ๊ตรา
ไม่ให้ ว่าถ้า กินข้าวในได้เดินรูปนี้นู่สมัยไหนนะ
นี่เนาะ
มูลุงนี้นู่สมัยไหน
โอ้
เมื่อจะได้ ท้องเนี่ยได้ลีเกิดบ้านเลย บ้านไหน รอสัจจะแก
ฮะ
ดูมันรื้อบอลจะ
นะ
ไปจะตกนอน
กรองกรอล
ไป
อ๋อ
บางคนได้เรื่องละได้ ได้จิบเริ่มเรียนยูนเปด้วยตาตา
บาท โอ้ต้องเส้นเจ้าที่ด้วย
คอมเมนต์
<coughs> นี่ครับ
เจียง
ต้องบอกเจ้าที่เจ้าทางก่อน
แล้วทำไม
โอ้ทำอะไรก็ต้องบอกเด้นี่ เออตายใหญ่เอ้ยลืออยู่ตะเลิงตะนอยลือเฮ้ย
โยบอลปัว
ฮะ
โยบอลกับปัวใช่ไหม
โนบอลปัวเฮ้ยเนาะ
ว่า
โอ้เขาแม่เด็กเนี่ยเลยนี่
แม่ แม่กุ้ย
กุ้ยบ่ เริ่มเรียนมันชั่วโมงนี่ ฮะ
เราปีใบโมงเอง
ปีใบชั่วโมงเหรอ
ให้ซอยปุ๊กหน่อย
ฮะ
ให้ซอยปุ๊ก
ซ้อนะ
เนี่ยนี่ได้ไหม
ได้เฮ้ย
มันนอกหรือได้
อ๋อเม่นมาทอนจอตะกรมเลยเด้
นี่ไงแต่ได้นะปุ๊กนะ
เสามันผุ
วันหนึ่งได้กี่เที่ยว
หลายเที่ยวฮะเขาคนดันเนอะได้เยอะ ได้ทุกเที่ยวเลย <laughs> ได้ทุกเที่ยว
ไม่รถขนเนี่ย
ถามทะเกทางนี้วะ
ไม่ถึงหรอก
ถามคนขับรถไถ
วันละ80-90 เที่ยวนั่นแหละ
ประมาณคัน
ปรำ
อีกน่าจะได้นะถ้าเพิ่มได้เลย
อีมันไม่ได้วิ่งไกลๆดิ
100 กว่า ผมลงปีกาย2 วัน รอไป หลายร้อยเที่ยวอยู่300 เที่ยวอยู่
2 วัน แมคโครผมมันรถเก่า
เออเราที่ไปทำไมวิ่งลืม
อันนั้นมันรถใหม่เนาะเสียเพเนาะ ของผมขุดไปก็สายแตกขุดไปก็สายแตกเนาะ
จอยรถเกียง
มันจะได้150 เที่ยวยังไง
ใช้ได้เฉพาะช่างคนเดียว คนอื่นอย่าไปจับ
โน่นแล้วโบกเทนู่นเลยด้วยนะ ข้ออ้วนอ่ะ เทข้ออัวด้วยตอนนั้นมันต่ำมันนะ
ไปหาเดี๋ยวบอกไกลๆเลย ไกลๆอู้น้ำมันแพงน้ำมันแพง นี่
เรียนค่ากุมภาพันธ์
เอา
เราจะเลิกพดได้กันแต่ได้นำมาสนาม
ยกแล้วยกแล้วยกแล้วทำการยกแล้ว อู้ อู้ อู้
ต่อได้
สวัสดี โอ้ ขาด ผุหมดแล้ว เรียบร้อยขาดแล้วครับนี่
ดูเด้อ
<laughs>
ทำรีสอร์ท
โอ้แน่นอนครับว่ะ
หนึ่งสอง
ฮึบโอ้
สาม
ฮึบ
สี่
ฮึบ
ห้า
ฮึบ ห่วย
หก
คือบ่พร้อมกันวะ
ยก
โอ้
เก้า
อ๋อคะแนนมันเลยเหรอ
เนี่ย
สองเน้น
หนึ่งสอง
เอาเบียร์นะ
ตรงนี้
อะไรดิ ขึ้นอยู่เนาะ โอ้ผูกหมดแล้วไหม เพราะว่าเขาจะยกขึ้นปุ๊บแล้วเขาจะเอารถหกล้อครับคันโน้นครับ ถอยเสียบเข้าไปปุ๊บ แล้วก็เอาหกล้อถอยขึ้นไปบนโน่น ปัญหาคือมันเจอดินเปียกมันจะถอยขึ้นได้ไหมเนี่ย ดินนี้มันเปียกเนี่ย แต่เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะ ขึ้นไม่ได้เขาจะเกาะกับต้นโน่นนะครับ ต้นปีกาครับ เอารอกดึงขึ้นไปเลย โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันเดี๋ยว ช่วยเราขับรถไถก่อน ดันดินนี้ขึ้นไปก่อนครับเนี่ย เอาหนึ่งสอง ฮึบ โอ้โอ้ โอ้ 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 โอ้ย อู้ เป็นไร อันนี้มันขาดวะ ตัวมันขาด เสาขาด